ขอนำทุกท่านสู่ดินแดนแห่งกลิ่นอารยธรรมอันงดงามตระการตา
สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่หอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง หรือ Stroke Unit ให้การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ตั้งอยู่อาคารสงฆ์เก่า ชั้น 1 โรงพยาบาลอุดรธานี ด้านการให้บริการ เรามีทีมสหสาขาวิชาชีพให้บริการผู้ป่วย โดยปัจจุบัน เราสามารถรองรับผู้ป่วยทั่วไปได้ 10 เตียง ผู้ป่วยวิกฤต 6 เตียง โดยมีแนวทางในการรักษาดังนี้ เมื่อผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองระยะเฉียบพลัน ผู้ป่วยจะรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างน้อย 3-5 วัน ในกรณีที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอื่น ๆ ระหว่างการรักษาตัวในหอผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยจะได้รับการดูแล และรับความรู้จากทีมสหสาขาวิชาชีพดังนี้ 1. ได้รับการตรวจค้นหาสาเหตุของการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง 2. ได้รับยารักษาในระยะเฉียบพลัน และเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากยา 3. ได้รับน้ำเกลือเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดในสมอง 4. ได้รับการเฝ้าระวังป้องกันภาวะแทรกซ้อน เช่น การกลืนลำบาก สำลักอาหาร หรือสมองขาดเลือดเพิ่มขึ้น เป็นต้น 5. ได้รับการฟื้นฟูสภาพ กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดอย่างใกล้ชิด ทีมสหสาขาวิชาชีพดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โรงพยาบาลอุดรธานี ประกอบไปด้วย แพทย์ พยาบาล นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด ทีมเยี่ยมบ้าน นักโภชนบำบัด และเภสัชกร หลังจากออกจากโรงพยาบาล ผู้ป่วยจะถูกนัดติดตามอาการที่คลินิกโรคหลอดเลือดสมอง โรงพยาบาลอุดรธานี หลังจากออกจากโรงพยาบาลได้ 2 สัปดาห์ นัดติดตามอาการโดยแพทย์เจ้าของไข้ นัดติดตามอาการต่อเนื่องจากทีมสหสาขาวิชาชีพ รอบ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน ทีมเยี่ยมบ้านเข้าติดตามอาการผู้ป่วยที่บ้าน ทั้งหมดนี้คือแนวทางในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองของ Stroke Unit โรงพยาบาลอุดรธานี จะเห็นได้ว่าคนไข้และญาติมีส่วนสำคัญอย่างมากในการรักษา